สบายดีป้าลุงเนาะ รอบเที่ยงป้าลุงเอ้ย รอบเที่ยง น้องมอสก็ขึ้นจากนาทางพุ้น ขึ้นจากเกี่ยวข้าวก็ลิ้วมาเลยป้าลุงเอ้ย ลิ้วมาหายาย มาหาแสบน้อยเนาะ ยายเพิ่นกำลังเฮ็ดกินกับแม่น้องมิวอยู่เทิงพุ้นแหละป้าลุงเอ้ย จักเมนูหยังแหละ เฮาก็เบิ่งบ่คักว่าได้ปลาบ่ ปลากระสัง โอ้ สี่โตเนาะ โตละโลปลาย ประมาณ 5 โล แต่แม่นรวมใส่กันนะป้าลุง มีโตใหญ่ๆเลย 5 โลพุ้นไปจัก มื้อนี้ยายกับพ่อน้องมอสเพิ่นจ้างคนงานเกี่ยวข้าวเนาะ จ้างเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว โอ้ โต ทางเทิงนี่เนาะ ก่อยเลย มันพันก่อย ได้แต่พี่แต่น้องเจ้าของป้าลุงเอ้ย ได้แต่จักคนวะ สี่คนบ่ ประมาณสี่คนนี่แหละ ลุง ได้ลุง แล้วก็ไผแหน่ อันนี้สิเป็นข้าวเหนียวเนาะ เพิ่นเกี่ยว จ้างเกี่ยวข้าวเจ้าก่อน ป๊าดโต มันก่อยแล้วบ่ข้าวเจ้านะ นี่ ใครทางผู้ใกล้สิแล้วเลยแหละ ป้าลุงเอ้ย เกี่ยวก็ได้ รถปั่นข้าวเขาเจ้ากำลังมาว่าซั่น ปั่นของเขาเจ้าล้านหนึ่ง แล้วก็ยังสิมาปั่นอันนี้ อันนี้สิเป็นข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเฮาก็ได้จักไฮ่ 4 ไฮ่ หนาปานนั้นบ่เนาะ เฮาก็ได้ 4 ไฮ่ว่าซั่น แต่เช้า สิหนาแท้ ทางนาเขาแม่เฒ่าก็สิแล้วแหละป้าลุงเอ้ย ลงตัดรอบแลงเก่าอยากแล้วพู้นแหละ แล้ว รอบแลง แล้วก็ขนข้าว น้องมิว เออ แม่นแหละ น้องมิว เอื้อยทองมา ลุงส่วน แล้วก็พ่อน้องมอส แล้วก็ผู้ใด ลุงเพชรบ่ ลุงเพชร แม่น้องมิวนี่แหละ ครอบครัวแม่น้องมิว ลุงเพชรบ่ ป้าบ่ เออ ได้คนงานมาสี่คน ห้าคน ห้าคนเนาะ ป้า ข้าวเจ้านี่ก็มาก่อยเลย ก่อยเลย ย่านฝน ย่านฝนนี่แหละป้าลุงเอ้ย ย่านบ่ได้มื้อนี้แล้วข้าวเจ้ายังไคเนาะ แล้วข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตัวนี้ ได้ เพราะว่าบ่งามก็งามอยู่เด้ ไผอีกแหละ คนดำสูงก็มา
สบายดีป้าลุง
ได้จักคนมื้อนี้
ได้ห้าคน
ได้ห้าคน คือมาก่อยแฮงแท้ข้าวเจ้านี่นะ
โอ้ย มันลง มันทับกันเบิดแล้ว
โอ้ย
ไฮ่เกี่ยวแล้วแฮงล้มด้วยนะ
ใส่ ไฮ่นะ ปาดโต
ไปแล้วเนาะ
เออ อย่างบ่ได้มื้อนี้ได้ข้าวแล้วข้าวเจ้ายังโอเคได้
เออ นี่แหละข้าวเจ้าเขามันยันของไฮ่นี่
เออ เออ
มันหยุง มันลงทับสอดกัน
เอ้ย ทางมาบ่แล้วเลยข้าวเจ้าว่าซั่น แล้วแล้วบ่เจ้าน่ะ ไวแท้ แล้วเลย เอ้ย ได้สอบนะ โอ้ ยังบ่ปั่นยันพ้น ยังลงบ่ได้ ว่าดินมันหล่มเนาะ เออ ดินมันยังหล่ม ว่าแหละ
อันนี้ก็พอเป่งน้ำแต่ผู้แลแต่เริ่ม
แต่เขายังเขียวพุ้น เออ
โอ้ย มีคนเว้าว่าหายมาฮอดมาไหนคือ อันคนน่ะ ช่วงนั้นเนาะว่า
เกี่ยวข้าวก่อย โอ้ มันสาดน้ำข้าวก่อยแล้ว เกี่ยวข้าวนะ
มันลงทับสอดกันแล้ว
ฮะ
มันจะลงทับสอดกันแล้ว
ลงทับสอดไปแล้วว่าซั่น
ใจ ใจข่อยเอง
มันลงขวยกัน
มันขวยกัน
ข่อยคนมักแนวนี้ คือว่าสะสมไปแนวนี้
ก็งามอยู่เด้ข้าวเหนียวกะ พอเบิ่งอยู่ข้าวเหนียว เกี่ยวไปตาเจ็บแอวมันคือเตี้ยแท้เนาะ เขาก็ได้ น้องมิวแล้วแล้วบ่น้องมิวนะ บ่ ยังบ่แล้วอยู่ ยังนาสามไฮ่ เออ หักแล้วท่งหนึ่ง ว้า ต้องเห็นนาหลายท่งแท้ นาหลายท่งอีหลีซะ อ้าว ข้าวน้องเวิร์กนี่เนาะ จนถอดยอด เพิ่นจะได้เกี่ยวรอบสอง ข้าวน้องเวิร์ก เขียวไปเลย
เจ้าก็ถามส่อคักแน่เด้ เจ้าเขาไปยังบ้านเขาว่า ว่าสิขายเขียดให้บุญมีแน่ว่ะ
ทางนั้นเขาจ้างคน
เอาบ่เห็นนี่แหละ
ไผก็แล้วไปเลย เออ มาบาดนี้เนาะ
จะทำไปเกี่ยวไข่ที่ตรงไหน
มื้อนี้เกี่ยว มื้อนี้ห้าขึ้นจะเกี่ยวข้าวเลยนะ
ตัดเอา
ตัดนั่นแล้ว
ตัดได้จะได้จักไฮ่
ลงวันมื้อเช้านี่ได้ 5 ไฮ่ ขึ้นมามื้อเช้านี่ มันหยังก็ใบตัดมันนั่นบ่เข้า ขึ้นมาบนพ้นใบจัดแล้วก็ลงตัดใกล้สิแล้วแหละ แต่น่าสิไปไฮ่ลงรอบแลงก็อยากแล้ว
รอบแลงคือว่าแล้ว แล้วเบิดเนาะ
เออ รอบแลงคือว่าแล้วเบิด
หน้าของไอ้ดองนะ
แม่นๆ โอ้ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็มัด คนปั่นใหม่อีกรอบครั้ง ตะกี้ว่าสิถ่าปั่นพร้อมกัน รถปั่นเขาเข้ามาเลยเด้
บ่ได้ลักไผ พอก็ว่านั่นนี่เด้
รถปั่นเขาเจ้ามาเลย
เออ บ่มีบ่เมื่อได้
เมื่อได้ ฮะ หล่อปลาลูกบ่ดูงามอยู่เด้อ แต่พูดมามันล้มแบบ
เรือเบิ่งนะคือหนาอยู่แต่มันคืออันนั้นนะ
อ๋อ มันปล่อย มันลงเบิดแล้ว
เออ
จากวังหอขึ้นไปฮอดน้ำห้วยลาดขึ้นไป
สุกมันงาม มันจะว่างามแต่ข้าวเจ้านะบ่จัก โอ้ หมุนเบิด ไคแต่ไก่บ่ลงมา ข้าวเหนียวนี่ก็งาม ก็งามอยู่ป้าลุงเอ้ย ใส่ปุ๋ยหมากได้นี่นะ โอ้ ข้าวเหนียวก็สุกเบิดเลย เฮ็ดได้ซะป้าลุงเอ้ย สุกเบิดแล้วข้าวเหนียวก็ได้ เฮาคิดว่าสุกแต่ข้าวเจ้าเด้ แล้วอันนี้ประมาณมื้ออื่นมื้อฮือก็เกี่ยวได้ พวกเขียวๆนี่ ป๊าด ตัวข้าวเจ้านะป้าลุงเอ้ย มันหักเบิดเลย ต้นมันลงเบิดเลย นี่แหละเกี่ยวข้าวนะ มันสิสามตัวนี้แหละป้าลุงเอ้ย เกี่ยวข้าวนะ คันเฮาเกี่ยวข้าวต้นมันแข็งมันก็เกี่ยวไว นี่ อันนี้สิเป็นไฮ่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ายังอีกสองไฮ่ สี่ไฮ่ ห้าไฮ่ ห้าไฮ่ทางเทิงเนาะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเอาไปมางามกว่าข้าวเหนียวอีก เขาลุงเพชรนั่นแล้วแหละ ทางข้างๆนะ ดำพร้อมกัน ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าวะตัวนี้ ข้าวเหนียวนี่นะ นี่ป้าลุงเอ้ย นาใหญ่อันนี้สิเป็นข้าวเหนียวลาว ก็งามอยู่ หากยังบ่สู้ของเขาแม่เฒ่า ของเขาแม่เฒ่าทางเทิงน่ะงามอีหลี ของน้องมอสจักสิได้ส่ำนี้หรือบ่ เขาตีราคาให้ 50 สอบว่าซั่น เขาป้าเขาแม่เฒ่าเพิ่นว่า 50 สอบ ป๊าด ตัว 50 สอบ ค่าอันนี้ก็ แต่มันได้ 50 สอบ แต่มันสำหรับนาน้องมอสเนาะ ค่าอันหยังวะ ค่าอันหารกันก็ 5 สอบ โอ้ย แต่สิได้หลายปานใดเนาะป้าลุงเนาะ ผัวน้องเวิร์กมาย้ายงัว ขุดกบหว่างมานี่ป้าลุงเอ้ย โอ้ กบเข้าฮู หากโตบ่ใหญ่ บ่มีฮูอยู่พี้ก็ บ่มีกบมีเก็บบ่ มีฮูมีฮีบ่ บ่พ่อ
กบนี่ที่ว่าลองละ
กบหั้นใด บ่มีฮอดฮูอันนี้นะ โอ้ย
ทางนู้นบ่ค่อยมีฮู นี่เริ่มจะไฮ่ลงไป เริ่มแล้ว มีกบแล้วนี่
ฮูใด
เออ เริ่มจะไฮ่ลงไป
บัดทางพุ้นบัดฮูน้อยๆก็กบอยู่ อ้าวว่ะ เออ
อันนี้คือกันแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวลงไปทางหนองน้ำมานี่
ขุดกบพอได้ป่นเป็นโล ผมบ่จักแม่นขุดเบิดมื้อนะ บ่เบิดมื้อ ขุดคราวเดียวยังได้หลายเด้กบอยู่พุ้นนะ เออ
เขาแฮงสงสัยล่ะ สงสัย
อันนี้บ่เห็นฮู
แก้วดิ
<laughs>
ตอนนี้เขียดมันก็ค่อยนี่ไปชวนเอา
11 โมงเลย
มาแล้วแต่เยี่ยงเทื่อหนึ่ง มันบ่นอนบ่หลับ
ก่อยแล้ว
ก่อยแล้ว มันนั่น มันหักแล้ว มันสับศอกเบิดแล้วพ่อน้องมอสว่า
เคยไปบาด 11 โมงแล้วข่อยเมือเฮือน
เออ
ไปอีก ไปอีกบาดนี่ 4 โมงมานอนเฮือน
ไปเทิงแฮงเกาะแล้วลงมาแฮงก็นั่นกันเลย
เออ
เนาะ ว่าไผสิหาเรื่องใส่ไผเนาะ
อีก 4-5 มื้อสุกเบิดแล้ว ข้าวเหนียวจ้ะนี่ เออ
เมืออยู่ เฮาก็เมือ แต่ว่า
ลงน้ำนี่ได้
เออ ถ้าลงน้ำน่ะสุกแฮงแล้วก็เลย เออ พอเกี่ยวแล้ว ทางลงเนาะ ทางลงน้ำนะ
คนบ่ได้ถือเมียนก่อน
เดี๋ยวคนพวกเขานั่นนี่
เข้าจ้าว
เออ มื้ออื่นก็มัดได้แล้ว คันมันแดดนั่นนี่นะ เออ
ตกใจ
เอาแน่อีดอก มัดผู้เดียวบัดนี้ โอ้ย สารมัดนี่ก็บ่แฮงเนาะ
กำลังสิสูบยาได้
เออ
เป็นหยังแท้วะ
มัดตอนเช้า เออ มื้ออื่นพ่อน้องมอสเพิ่นมัดเนาะ อ่ะ ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง แล้วว่าคลิปหน้าป้าลุง สบายดี